กินข้าวกัน
เอ้ยล่ำหานาเมื่อวานเรายังพาคนงานนั่งตากพลโลดกินข้าวฮอดบ่แล้วฮุบกัน ตัดสี่เครื่องไอ้ล่ำนะเมื่อวานนี่
เบิ่งเบิ่งเอาเอาพัดลมกับหอน
คนตัดนะสี่เครื่อง เกี่ยวอีก
เห็นบ่ก็บ่ได้ตากคนแต่ขาวห้าวเนาะ
โอ้ยไผก็อยากแล้วเนาะ
บ่มีดอกว่ามีของเจ้า
เบิดพะเลอ
มามาพี่น้องเขา
อาหารก็เดิมๆพี่น้องเพิ่มเติมคือป่นปลาดุกกับผัด
นี่ทรายมันไปใส่ละสู
ใช่ยัง
โอ้ยพ่อมึงนี่เนาะ
ใช่พัดลมหน่อยบ่จักน้ำเด้อ
อื้อย่างผ่านเลยเด้อ
เอาใส่ถุงบ่จิโร่นี่
หมอเขานั่งอยู่พุ่นอยู่เย็นให้
โอ
อ้าวเดี๋ยวนั่ง้เลยเฮ้ยเอ้ยไปยังดอกอื้อกินข้าวกินข้าวแล่นข้าวไป
ยอืม
เออ
ไปยังดอกเห็ดก็เห็ดตักแดดกินกินตักแดดโลด
แจ้ให้แน่แม่แจ้ให้แน่
บอกยัง เอาขึ้นมาได้ไหมดำ
ใจของกูตัวสีชมพูนี่มันหน่อยเดียว
มาได้ไหมดำ
อืมเอามา
ลูกสาวก็ห้องบอกกินฮอดเขาว
ไปก่อนจะขึ้นกินข้าวไปคือกินข้าวน้ำกันปะ
ไปล่ะ
กินโลด
ไปคือกินข้าวน้ำปลาลูก
เอาเงินให้สามสิบบาทมานี่
น้ำมาน้ำมา
กินแล้วป้าเอ้ย
กูมือให้สิบบาท
น้ำมาเจ้ากับพี่
มื้อนี้ข่าวบอกกินแล้วก็เลยให้สามสิบบาท
ป้าเขา เอาคางเขา
อืมแซ่บ
แซ่บบ่ขนมข่อยนะ
อย่าไปจอง
โดยสิลูกโดย
กันแซ่บแลมมามัดข่าวซอยข่อยเด้อ
ไปมาก็เป็น
มันเดียดอายอายปบแล้วมันเดียด
มันดีอะ
มันเดียด มันเดียดละอายปุ๊บ
มันแดดนะพี่น้องมันเดียด
เอออันนี้คือการแรกคันมันหาวมันบ่ได้ว่ามันหาวมันหนาว
มอได้ต่อโอเคมอลงมาข่าวนะ
อืม
อ๋อก็ได้แล้วเนาะ
แม่หนาวเลยได้แม่หนาวเลยได้
เอาไปแส่อยู่ข้างน้องเด้อบัดนี้เด้อพี่มาพี่เฮ้ย
ไปเขาห่มผูกกูไปนั่งอยู่ใต้ผูกไปตามหมู่มาไป
โอ้ มันไปลงเพจแล้วผม
เพ่เพ่ตั้งเพ่เพ่
พบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องว่าจะว่า
อืมอยู่หน้าเจ๊ซ้ายเห็นไหม
มากินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง
น่าจะทายเปียกเมื่อทงก็ว่าแล้ว
พ่อใหญ่พ่อใหญ่บ้านผัดให้จงไว้ให้กินวะ
พยาบาลมาสิมาตอนบ่ายจงว่าให้กินในเด้อจงย่าง
ใครกับปุ๊บ
สิเห็นกับปุ่นแต่มาบ้านเดี๋ยวบ่เนาะ
มื้อซื่นนี่
แต่หมูชื่น
อืมมาคืน
แต่มื้อซื่นนี่เด้อพ่อใหญ่บ้าน
ไปดูซะก่อนสามหมู่หมู่มาสั่งไป
เพิ่นน่ะสิกู้ข่าวใช่บ่
ข้าวเปียกเป็นเป๊ะเสมอมาให้เดียวให้ไง
เจ้าตาแจน่ะก็แม่นตัดแล้วบ่เมื่อวานฝนตกก็บ่ได้หยุด
เออพอประกาศยังว่ามันใหญ่เงึงโหอยู่ก็ยังว่า พอแล้วพอแล้วอยู่
หน่อยตัดไปตัดไปมันม่วนติเนาะ
พอแล้วปะพอแล้วได้ผู้ตาปะกำลังมวนมวนๆเนาะ
มันม่วนเด้อตัดเขานะตัดไปตัดไปนะ
เขาปะเขาพอดีตัด
คนห้ามแล้วว่าฮือท่านดอกว่ายังยาย
สบายดีพี่น้องลืมสบายดีพี่น้อง
บ่ทันดอกก็มันมันคึมหน้อยหนึ่งแล้วมันมารถเอื้อยเอ้ย
บ่ครับ
แล้วมันมาหลุดแล้ว
เออ
คันแดดแต่เช้าหาเที่ยงเฮาก็บ่บ่ย้านนะยามมื้อแลงครึ้มไปเนาะ
แถมบัดผ้าห้องอีกบาทนี่นะ
เออเฮาว่าป้าโทชูเบิ่งในผ้าห้องเดือนสิบสอง
อะไร คือตากลายจัง
แม่ของเช่นเพิ่น
มาแล้วบัดผ้าห้อง
โทรหาคนงานมัดข่าวหาพี่น้อง
บ่ได้ว่ะ
เฮาเราบ่เคยเห็นว่ะ
นั่งไปใส่ยาได้หมดนี่ตอนแรงเขาหลอกแคนใส่ยาตามมือโดย เบิดแล้วลูก
ว่าเก็บไว้แล้วก็เตรียมขยะติ
อืมอย่าว้าว
กูเนี่ยบ่ให้หลอกเลยกูเนี่ยแห้งเอาเลยสามมื้อกับสามสามหู
ได้ได้
อืมอันเดียวแหละกูบ่เห็น
อันเดียวที่แม่ยังเบิดเพลือนี่แหละพี่พี่
ค่าคอข่อย
พี่ พี่
เอาหั่นวันนี้น่ะ
ก้าง
ผัดผักหอมหา
ก้างปลาดุก เพิ่นบ่เอาเงียงมันออก
หมายถึงอีเมลว่ามึงนะพักพัดพัดห้า
บาเงียงเอาออกออก
อืมตายสิพัดเฮิงมันบ่มีวิตามิน
ที่บ่ครับ
บ่ได้เอาออกแล้ว
น่ะค่าคอข่อยเด้อ
โอ้ยปลาดุกหน่อยอันเขาอีแคทนะมาตั้งแต่
เอาตีนมาไก่อย่างเดิม
เขาเมื่อหน้าหยาเขา
โคโปรตีนมัน
ไก่ไก่มันบ่ได้ออกทั้งหัว
บ่เอาตีน
เออมันบ่ได้ออกทั้งตีน ไอ้หวัดผัวออกทั้งตีน
หมดแล้วขี่รถไปเพื่อนบอกบ้านแล้วร่วมหมองแง้ว
ไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนแล้วเคยตื่นมา อาจารย์ใหญ่
งัวข่อยไล่เขาโรงเรียนน่ะแม่เฒ่าเอ้ยเจ้าใครแล้วเจ้าอัดเด้อ
พังนะพังเคยบอกเจ้าใครของเฮียนเจ้าอาร์ตงัวอะไรของเฮียนเหรอ
ขอเวลามื้อหนึ่งยากแฮงยากแฮง
เอาสายมันออกไปแล้ว
อืม
เบิ่งดูชิม
นอนบ่หลับสองมื้อแล้ว
เมื่อคืนนี่กูว่าอยู่ไส
อืม
พอบักแขกนอนบ่รับขักค้างผ้ากันขึ้นละ
สองมื้อแล้ว
ขึ้นละ
สีหวานๆหื่นๆจังหน่อยเนาะ
ลูกมาเยื้องแม่แขกบ่เห็นซ้ำเขาเยื้องเขา
คัน เออ กูบอกคนนั้นเด้อ
เออ
เงียงในเด้อเฮ้ยเห็นไพ่เด้อเจ้าหน่อยผ่อนขาวเชียเด้อก่อนย่านได้ว่ะเย็นบอก ของผู้บ่าวบรรณโมงนะหมัดขาวเสียน่ะในกองบ่แม่นผ่อน
อ๋อมันง่ายแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นสอบไม่แค่ขั้นย่อยสอบอะ
อืม
โอ้ยไปหนังเรียนเนาะ
แชทไปเด้อแชทไปเด้อว่าเฮ้ยเป็นได้คนงานกูนู่น
จากสิเอิญกับย่านพี่น้องตื่น
ถามมา 10โมงบ่
ส่วนร้ายสิเอิญเอาได้พี่น้องบ่ค่อยแซดห้องใส่กันโลด
เราหาไผใหายเด่น
บักอื้อ
อืมโอ้ย
ยังว่าไอลี่ยังว่า
เอาพังซื้อดูน่ะ
อืม
เขาชาติบ่าวฮิปสิดา มันจะมาเห็นงานนะเนาะพี่น้อง
ด่าเราก็บอกว้าว
มันก็หูจักอโลเลยเฮ้ย
อืมเงินเดือนกูออกอีกแล้วซุบ่แม่นเนาะหนึ่งหมดเตียง
มาขายมาขาย
มาเด้อ
กินข้าวมามา
กินข้าวกับหยัง
มาพีกดิบบ่
มักเพชรบ่
เอาเอา
ขายขายแล้วลงหมัดเขาให้แน่เนื้อ
นี่
ใช้ลุงปั่นไปใช้
เอาปั้นด้วยค่ะ
ออกไปหมายข่าวนะคะอีแม่
เออ
อืม
อืมคะอีแม่กะ
แม่นแม่น
เออสองมือกัดโหลด
ทงเท่าไรน่ะ
ซ้ำเก่านั่นแหละ
ทงซ้ำเก้าเราได้ทงซ้ำเก้า
มาซอยทงหนึ่ง
เนี่ย
ใจขอบใจ
ทงหนึ่งกันเงินก็อยู่ผู้
ทงซ้ำเก่าหักหักน้อยกว่าเก่าหรือหลายกว่า
สงสารนะ
แม่น
เก่า
เฮ้ย
ฮะ
สามพันบ่
มีอยู่สาย
จักเบิ่งกัน
จะให้แน่ทงหนึ่งนะผู้ทงกระเป๋าอยู่ผู้
บ่มีแล้ว
เลือกบ่เอาเลือกเลือก
เบิ่งเบิ่งก่อนนิดหน่อย
เด้อซิงผม
ไปเอาไปเอาซิงมา
ได้ซิงนะ
หอดอยู่บ่อันน่ะ
ฮะ
ลูกสาวก็เอาไปละสาวพัน
อืม
หาหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยมีเงินสิบสองพันจองจบงั้นแล้วนั่งขาลูก
มีเงินจิบจองพันกับแปะพันกับเส้นไว้ก่อน
สิมาโรงเรียนอยู่บ่
ค่ะบ่ได้ขายข้าวเคี้ยวปีหน้าบ่ได้ปีนี้บ่มี
อาดอาดเด้อโรงเรียนน่ะ
ฮะ
อาดเด้องัวอยู่ในหัน
เออ
ผากงัวมือหนึ่งย่างแห้งว่าซั่น
ขอขอมือหนึ่ง โอ้เขาเปียก
เขาเขาท
ไปแน่ไอ้พุ่น
เป๊ะมดทงเดี๋ยวนี้โอ้ยนอนบ่หลับสองคืนเลย
งหนึ่งเดียวนี่นะ
ได้ไปเช็ดเราจะงามได้สิได้เห็นเรา
จน จนน้ำหนักลงครึ่งโล
แต่ของข้อยก็ยังว่าพวนน้อยก็ยังว่ามากแล้วก็กั้นใจอยู่ อย่าไปค้นบ่แล้ว
บ่คันไม่เฒ่าอยู่แล้วหายคือยังตากคนนั่นนี่นะโอ้ย
โยไผก็สิหายคือกันหั้นแหละเนาะว่า
โอ้ยฮะเฮ็ดได้ฮะว่าเดือน
หายก็จะได้เนาะเฮาบ่ได้แต่
เดือน 12เดือน10 เพ่งแหละเนาะ
เออ เฮาบ่ได้แต่งเองเห็นได้ซะหายก็
อือ
เด้มันแดงอยู่
หายนั่นแหละเฮ้ย
แม่เฒ่ามากเรายังว่าบ่ได้อยากหายภาพพุ่นน่ะ เรื่องธรรมชาติของเพิ่น
อ้าว
อยากหายแล้วกูเนี่ย
เพิ่นอยากมายามใดเพิ่นก็มาล่ะว่ะ
แต่ดำแบบบ่ตก ให้ดูดน้ำดูดใน
อืมก็เอามาได้ใช้อีก
มาแต่ละแม่มินี่
อืม
เป็นหยังลูก
หยอกกันแล้วก็เห่ากันดิ
ปานไม่ใช่หมาไม่ข่อยน่ะไปนอนได้บ่ได้ไปแล้วบ่
ไปขึ้นไปหาเรา
ไปเอาอยู่ดอก
ของเจ้าของก็มีได้ในต้น
น่าเต็มต้นอยู่พี่นางต้องต้น
คนโพดอยู่
แดงมาฮานาเก็บซ้ำค่ะ แดงหุ่งอยู่
นี่ไงล่ะ
แซ่บบ่ลอยฮะ
มันอื้อในเฮือนนะบ่นี่นะ
เออ
เออ
ในหัวรถนี่แหล้ว
เป็นตุ่มมันสิมันอีกเนาะเอาในมันไว้เด้อ
เด้อ
หมากปลายมัน
ปาดให้แม่เฒ่านะเคเครื่องหนึ่ง
บ่บ่วานนี่เป็นแม่กิน
บ่นะแม่เฒ่าพูนะ
มันถ้าเอาเมื่อขนาดนั้น
เออไม่เท่านะ
เราเอาเมื่อหน่วยหนึ่งแล้ว
เอาละ
อืมเอาแล้วแม่พี่หน่วยน้อยนะพี่ เอามือให้แม่เถามาลดหน่วยน้อยนะ
เฮือนไหน
เถา
ไม่เท่าเพื่อนเจ้านั่นแล้ว
อ๋อ
ข่อยบ่
เราบริเขาเพื่อน
เฮือนเขาจะออกงานเลย
เออ
อืม
ลูก
เจ้าเมื่อเจ้าจังแว่
อืม
งานเดี๋ยวไป
ข่อยบ่ได้เข้าเฮือน
อืมนั่นแหละพ่อเอาหมึกผิดคือกัน
อืมนั่งถ่าเทิงแล้วบ่
โอ้ยเก็บมาหน่อยพ้นแหละเขานั่นน่ะ
รอแล้วมึง
พริกพริกร้านอะเพชร
บ่มันเผ็ดได้ไหมเฒ่า
บ่เฮ้ย
เออ
กินจังบ่เปลืองแม่แม่เท้า
เจ้าจะเฮ็ดเพชรมาเด้อเขาด่าอยู่ตลอดกินนะ
ยามนี่กินแจงสิงหามันบ่แซ่บยามยามยามกินมันคือดิบ
บักพริกดิบแล้วก็บักทั่วนะบอกทั่วปี
อืมมีติ๊บมาขัวปี
ลาลาลาอย่าดื้อ
เอามา มาดูน้ำนะ
ไปเฮ็ดแต่เท้าตี
เออ
ยัง
จองมาน้ำหม
มา
น้ำนี่ใส่
ยังอรดลงให้มันนี่แหละซู
โอ้ยเศร้าเออ
แล้วก็เจ็บอีก
แล้วแต่แหละล่าเด้อพี่น้องของเจ
อืม
แล้วมันขี้
สายถ่ายให้ผู้ได้เบิ่งก็ได้กระดอ
ขี่บ่แม่นสิขี่ไปอันตามทางขี่จกหลอกจิกเหลก
มันขี่ไปเลยใครยุเดี๋ยวไปจอดแล้วไปเห็นนั่นนั่นนี่
มันเห็ดอ่ะอ่ะ
เออ
อืม
อะไรแล้ว
โอ้ยลีลาเหรอ
มันขี่ไปเลยมันก็เบิบมา
จะเบิ้ง บัมันขี่รถจักรได้
อ่ะเอาจบอันนั้นนะ
รอบนี้
มันก็
หน่วยเป็นยังไงปานใดเนาะ
ลูกเที่ยวจังแล้ว บักจอยนะจอยในห้างกันนะ <laughs> ค่ำลูกค่ำเนาะ
เพราะเละอะไรบักจับขี่รถโอ้ย
โอ้ถือติ๊บเข่าวพุ่นน่ะเมาเฮียนน่ะ
เอาซื้อเขาซื้อเขาดีดอก
โอ้
อ่าพี่น้องคนเราบ่ได้ข่าวโรงเรียนนั่งดาวบ่มีรถมา
มันขี่รถไฟฟ้า
ไฟฟ้าเออ
อยู่ไฟฟ้า
มันบ่ได้เอารถจักรมาจากเถื่อ
ไปพระมัน